สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม เอ่อเมื่อนี้ผมอยู่ที่ บ้านตาดเนาะครับ บ้านแม่บ้านน้องสาวนะครับ เมื่อคืนมานอนนี่นะครับมานอนกับแม่มานอนอ่าเป็นหมู่แม่เป็นหมู่หลาน น้องไปอัน หว่านปุ๋ย ไปหว่านปุ๋ยอันอยู่ขอนแก่นนะครับไปหว่านปุ๋ยเข่า มาบ่ทันนะครับ <laughs> ก็เลยมาอยู่เป็นหมู่หลานอยู่เป็นหมู่ แม่นะครับ นอนอยู่ได้นี่ล่ะ ว่าในตื่นนะครับตอนนี้เช้าๆนะครับ อ่า เวลาตอนนี้ก็ หกโมงกับสิบนาทีเนาะ โดนแล้วครับบ่ได้มานอนอยู่บ้าน นะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ อันนี้ก็หกสิบหกแล้วก็สามสิบหกปีสามสิบเจ็ดปีนะครับปีนี้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดปีก็ตั้งแต่ไปอยู่บ้านบ่อน้ำตั้งแต่ บ่ใครได้มานะครับมากอะมีแต่มาเยี่ยมมายามหรือว่ามามีธุระกาการหยังจริงๆก็จังค่อยได้ มานอนมาพักบ่จำเป็นอีหลีก็บ่ได้มานอนค้างนะครับผม อ้อมักใส่ มักผักใส่ ผักใส่นะครับ หรือว่าก็จะเอิ้นมะระขี้นกนะครับ มาส่องเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนะครับยามมื้อเช้า เสียงเครื่องเขาเจ้าเปิดตั้งแต่เช้าๆได้ยินเสียงอ่า ตั้งแต่ตีสี่กว่านะครับตีสี่กว่านี่พระเพิ่นก็ อ่าลุก ทำวัดเช้า ทำวัดเช้าอั่นเขาเจ้าเปิดเครื่องเนาะ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องแล้วก็ทำวัดเช้า ฟังเพิ่นทำวัดเช้าเออก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ โอ้แดดแอมแซม เมื่อคืนฝนตกแห้งๆอยู่นี่ ฝน แปกเก่า หน้าเขา ปาดอ้อย อ้อยงามคักอ้อยน้องงาม งามแท้เลย หอมขี้ดินนะครับอยู่บ้านเกิดเนี่ย ผักใส่ เอามาหาเลาะ นะครับ ก็บ่มีหยังหลายมาหาพี่พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศเป็นบ้านนะครับ พูดออกไปหน้าบ้านนะครับ ไปทางหน้าบ้านทางคุณ บ่ได้ไปเอาหน่อไม้ดอกนะครับก็สิได้เมือแต่เช้า เมื่อคืนนี้ผมมาฮอดนี่สี่ทุ่ม ก็น้องน้องโทรมาบอกล่ะธรรมดาก็บ่เป็นหยังดอกว่าเออแม่เพิ่นบ่ค่อยสบายปานใดว่าซั่น แม่บ่ค่อยสบายปานใดไปนอนเป็นหมู่หลานแหน่ก็เลยมา มานะครับเฮ็ดงานนำบ่ทันแล้วเดะเมื่อคืนนี้ ตัดรายการวิทยุยังบ่ทันได้แล้วก็เอ่อ งานเอาไว้เฮ็ดทีหลัง อ่าเห็นคุณค่าของแม่หลายกว่าเนาะครับ ก็ ฟ้าวมาอาบน้ำอาบท่า แล้วก็ฟ้าวมาก็บ่แม่นฟ้าวเหยียบดอกครับก็คือ เฮาไปเฮามาก็ต้องมีความปลอดภัยนำนั่นล่ะ ก็ขี่รถแปดสิบ นะครับขี่รถมาเมื่อคืนนี้ แปดสิบไม่เกินเก้าสิบนะครับขี่รถมาบ่ฮอดร้อยจักเทื่อ ก็ ระยะทาง เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับจากบ้านจากเรือนผมมาฮอดเรือน แม่นี่เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับก็ ค่อยๆมา มาก็มานอนนี่ล่ะก็มาเบิ่งอาการเออคิงฮ้อนแหน่น้อยนึงครับ นอนฟังเบิ่งอาการนี่ก็เอาไปมาก็เออเราก็นอนหลับปกติของเรา ผู้เฒ่านะครับ อ่าลางมื้อเราก็เว้า อ่า เว้าเว้าเว้าบ่นอนนะครับเว้า ถ้าผู้เฒ่า อาจจะ ฮาร์ดดิสก์รีเฟซฮาร์ดดิสก์อ่า อ่ารี มันรีของมันเนี่ยมันก็เว้าลางเทื่อก็กลายเป็นเด็กน้อยลางเทื่อก็กลายเป็นหยัง สารพัดนะครับความจำในครั้งอดีตบางทีก็ขึ้นมา ลางเทื่อก็หายไป หายไปแบบว่าบ่ จักจักแม่นผู้ใดจื่อบ่ได้นะครับลางเทื่อก็จื่อบ่ได้โอ้ยลางเทื่อมาลางเทื่อเราอ่ามันยามมันขึ้นมาเนาะครับ จื่อได้เบิด เว้าไปตั้งแต่ อ่าน ฮอยเก่าฮอยหลัง เว้าเรื่องคนที่เสียชีวิตไปแล้วเอ่ยชื่อเอ่ยนามอิหยังจั่งซี้ มันมันจะเหมือนกับว่ามันฟื้น นะครับเหมือนกับว่าเรา ย้อนอดีตคืนไปได้จั่งซี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้เฒ่าเนาะเป็นเป็นคนแก่แล้ว เกือบเก้าสิบแล้วนะครับแม่ก็ได้เกือบเก้าสิบปี เราบ่มีโรคประจำตัว โรคเอ่อ นั่นโรคนี่โรคเบาหวานความดันอิหยังเราบ่มีนะครับเรา ก็มีตั้งแต่โรคชรา โรคชราครับอ่า เป็นสโตรกเนาะครับเป็นสโตรก เป็นสโตรกที่ว่าบ่สามารถที่จะย่างได้นั่นล่ะ ตายไฟเนาะครับเราตายไฟ ซีกด้าน ซีกด้านขวา ตาย ด้านซ้ายยังใช้งานได้คือเก่ากินข้าวแซ่บนอนหลับคือเก่าล่ะครับ ก็ อ่านว่ามื้อคืนนั้นบ่กินข้าวนะครับ ลางเทื่อคันยามเราอ่า ฮาร์ดดิสก์ของเรากลับขึ้นมาแล้วก็เว้า เว้าบ่เซานะครับเว้าอยู่หั่นล่ะ เสียงดัง เป็นสองมื้อสามมื้อแล้วก็เวลา เซาจากอาการนั้นแล้วก็มีอาการ อ่า นอนพักแล้วครับบัดนี้เมื่อย <laughs> หลังจากนั้นแล้วก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็นอนพัก ก็เป็นจั่งซี้มาเป็น ปีกว่ามาแล้วล่ะครับในในในอาการนี้เนาะครับในอาการของแม่ ก็ เบิ่งกันไปนะครับดูแลกันไป เวลาที่เพิ่นมีชีวิตก็ มาดูแลนะครับมีเวลาก็มาเลยเนาะครับมีเวลาก็มาเลยบ่ต้องรอเวลา อันแบบอื่นเนาะครับ อ่ะสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับขอให้ พี่น้องสุขทุกคนก็อยู่ดีมีแฮงนะครับตื่นเช้ามา ก็ มีความสุขในการทำการทำงานนะครับปฏิบัติภารกิจหน้าที่ของไผของมันนะครับแต่ละคนมีหน้าที่ต่างกันแต่ละคน มีเวียกต่างคนต่างเวียกต่างคนต่างงานต่าง ถิ่นที่อยู่อาศัยต่างภารกิจกันไปเนาะครับผมตื่นเช้ามาได้เห็นหน้ากันก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้คืออนาคตนะครับอดีตที่ผ่านมาคือเมื่อวานอย่าไปสนใจทำวันนี้ให้มันดีที่สุด เอาตัวรอด เอาชีวิตได้เอาตัวรอดได้ทำให้ดีที่สุดเพื่อวันพรุ่งนี้ถ้าเรายังมีลมหายใจเพื่อ อ่าการใช้ชีวิตของวันพรุ่งนี้ให้มันดีกว่าวันนี้นะครับผมเอาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ผู้กับหลานน้อยนะครับรักต่างวัย ไทยลาว ส่วนทางพุ่นก็ ถ้าฝนบ่ตกก็คงจะไปส่งลูกนะครับส่งลูกมื้อมื้อนี้ล่ะนะครับ ก็คงอีกบ่กี่มื้อก็คงจะได้กลับมาแล้วนะครับก็เบิ่งฝนฟ้าอากาศนะครับถ้าฝนอากาศฟ้าอากาศเป็นใจก็กลับมาถ้าฝนฟ้าบ่อำนวยให้ถ้าฝนฟ้า เอ่อบ่เซาตกก็บ่ให้มานะครับคือบ่บ่ให้มามันอันตรายนะครับผม การเที่ยวทางการสัญจร มันบ่ดีนะครับก็ให้มันอากาศปลอดโปร่ง มันจึงค่อยจะสบายใจเนาะครับผมปลอดภัยในชีวิตพร้อมนะครับเอาสำหรับเช้านี้ผมก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เอาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ผู้กับหลานน้อยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ